สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการหนังพาเที่ยวรายการฟังสบายๆที่เกี่ยวกับสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์และเรื่องเล่ามุมมองของหนัง ซึ่งในตอนที่หนึ่งเนี่ยเราได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของมหากาพย์เราเปิดตัวไปแล้วเกี่ยวกับ เรื่อง Power of the Ring ส่วนตอนที่สองเราได้บอกเล่าเกี่ยวกับความสูญเสีย ในตอนที่สามนี้เราจะมาเล่าถึงเกี่ยวกับอะไรครับพี่น็อต
อี พี สามเนี่ยเอาเป็นไอ้นี่เลยความหวังใหม่เป็นไง
ใช่ไหม
อ่า A New Hope ก็คือเป็นเรื่องที่เราจะคุยเกี่ยวกับ Star Wars
อ่าแต่เราจะไม่ได้มาพูดถึงตอนภาคที่สี่นะ A New Hope เป็นค่ายของดิสนีย์
ซีรีส์ของ Disney เรื่องเรื่องที่กำลังจะฉายนะครับ
อ่า
ก็เรื่อง Andor
ก็เป็น อยู่ในหนึ่งของจักรวาล Star Wars แต่ก็ไม่ได้เล่าเกี่ยวกับเจไดกันชัดๆสักเท่าไหร่ก็ซึ่งทางซีรีส์นี้จะมีกำหนดออกฉายวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับปี สองพันยี่สิบสอง
โอเคสำหรับหลายคนที่สงสัยว่าเฮ้ยเอาแล้ว Star Wars มันมีหลายภาคนะทั้งภาคแคนนอนเองแล้วก็ยิบย่อยที่แทรกเข้ามา แต่ Andor เนี่ยมันอยู่จุดไหน
อืม
ถ้าจะย้อนกลับไปหน่อยก็เอาเป็นว่าภาคที่สามก็ตอนจบอนาคินก็ตกลาวาไปแล้วก็ เลอากับ
ก็
ลุคก็เป็น baby
อ่า
แล้วก็พอดิสนีย์ก็แทรกโอบิวันเข้ามาเป็นซีรีส์ที่ที่เพิ่งจบไปก่อนหน้า
ก็เกิด ใช่ อืม
โอบิวันเนี่ยเขาจะกล่าวว่าเลอา อายุสิบขวบแล้วลุคก็เหมือนกันเพราะว่าเป็นฝาแฝดกันเนอะ
อืม
ส่วนเอนดอร์เนี่ยจะเทิบไปสักประมาณสี่ปี
อืม
ก็ช่วงนั้นน่าจะสักสิบสี่ สิบสาม
อืม
แล้วค่อยกลับมาที่โลกโลกก็อีกห้าปีถัดจากนั้น
อ่ะฮะ
แล้วสุดท้ายก็อีกสิบนาที
อ่ะ อ่ะ
ก็เข้า A New Hope
ระหว่างส่วนต่อเนี้ยระหว่างภาคสามกับภาคสี่ซึ่งก็คือ The Revenge of the Sith กับเรื่องของ A New Hope มันจะมีแกปอยู่
ใช่ใช่
ที่ทางลูคัสเขาไม่ได้เล่าซึ่งแกปเนี้ยมันกินเวลาอยู่ประมาณ
น่าจะสิบเก้าปีถ้าถ้านับอายุของเลอากับอายุของลุคในช่วง A New Hope เนี่ยเขาจะระบุว่าประมาณสิบเก้าปี
ใช่ทางดิสนีย์เห็นช่องทำมาหากิน
อ่าเห็นช่องทำมาหากิน
อ่า ก็เลย สร้างซีรีส์สร้างภาพยนตร์ขึ้นมาสร้างตัวละครกิมมิกมาเยอะแยะเลยกับแก็บที่ว่างตรงเนี้ยซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะมีหนังภาพยนตร์ที่เราได้ดูกันไปแล้วแหละที่ชื่อว่าอ่า
อ่า
Rogue One
ที่หมวกกล่าวถึง Rogue One ก็เพราะว่าไอเอนดอร์เนี่ยได้ปรากฏอยู่ใน Rogue One แล้วเป็นถือว่าเป็นตัวเอกตัวหนึ่งแล้วกันที่ ที่มีบทบาทพอสมควร
อืม
ไอ้ความสำคัญเนี่ยต้องมาดูความสำคัญของ Rogue One ก่อน
อืม
ถ้าย้อนกลับไปของจอร์จลูคัสเนี่ยนะครับ เขาจะสร้างไอ้ตัวเนี้ยขึ้นมาอีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่า Death Star Death Star เป็นเครื่องมือที่เรียกว่าทุกคนในจักรวรรดิ
อืม
ให้ความสำคัญกับมัน คือทุกคนในกาแล็กซี่ของ Star Wars เนี่ยค่อนข้างจะกลัวมันเลยแหละ เพราะว่า
อืม
ความรุนแรงของอาวุธเนี่ยคือทำลายดวงดาวได้ทั้งดวง อีกอย่างก็คือภายนอกเนี่ยไม่มีจุดอ่อนและจุดบอด เผอิญนางเอกมีคุณพ่ออยู่ ซึ่งพ่อเนี่ยเป็นคนสร้างเป็น architect ที่สร้างแปลนแล้วแอบซ่อนว่า Rogue One เนี่ยมีจุดอ่อนและมีทางเข้า เข้าไประเบิดที่ตัวแกนกลางของมัน ภารกิจนี้ก็คือไปขโมย ตัวแผนที่ใช่
แผนที่
เพื่อที่จะมาต่อให้ให้ลุคสกายวอล์กเกอร์บินเข้าไปโฉบแล้วก็ระเบิด
อ่า อ่า
แต่เอนดอร์เนี่ย ใช้พูดถึงเวลา ห้า ปีก่อนหน้า
อืม
กับชื่อก็บอกนะว่าเอนดอร์เอนดอร์นี่คือนามสกุลของกัปตัน กัปตันคาเซียนเอนดอร์
อืม
คนนี้คือตัวเอก แต่คราวนี้เนื่องจาก รายการของเราเป็นรายการพาเที่ยว แต่คราวนี้แฟน
อ่า
Star Wars สงสัย มันเป็นเรื่องของ Galaxy Far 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 Away เนี่ย
อ่า เออ
ผมจะไปเที่ยวได้ไหมครับ จะมีสิทธิ์แบบไปซึมซับจะอิน
อ่า จะพาไปเที่ยวดาวดวงไหน
เราจะไปกันถึงดาวเลยเหรอ จะพา
อืม
คุณผู้ชมออกนอกโลกเลยหรือเปล่า
อ่า
มันถึงนั้นเลยไหมฮะ หรือจริงๆแล้วในในโลกนี้ก็มี
จริงๆในโลกนี้อย่างที่ว่าดิสนีย์ได้ทำการซื้อลิขสิทธิ์ของ Star Wars ไป แน่นอนว่า ทางดิสนีย์เองก็เนรมิต Galaxy Star Wars เอาไว้เข้าไปอยู่ในสวนสนุกดิสนีย์แลนด์หรือดิสนีย์พาร์ค
อ่าว่าแล้วว่าไม่ได้ว่าแค่ซื้อ
อ่า
หนังอย่างเดียวแต่สร้างประสบการณ์จริงๆออกมาในรูปแบบของสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งตัวนี้มันเป็นโซนใหม่เนอะที่ทางดิสนีย์สร้างขึ้นมาสร้างมาประมาณเปิดตัวช่วงปี สองพันสิบเก้าฮะก่อนโควิดนิดหน่อยเองเขาใช้ชื่อโปรเจกต์นี้ว่า Star Wars Galaxy Edge อ่าซึ่งตอนนี้มีอยู่ที่สหรัฐอเมริกาที่แคลิฟอร์เนียดิสนีย์พาร์คแล้วก็อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ที่อ่าไมอามี่นะฮะ
แล้วไอ้ เรื่องเกี่ยวกับ attraction ที่เราไปไปเที่ยวเนี่ยครับมันมันมีอะไรบ้างเอ่ย
ถ้าเรียกว่าตัวเครื่องเล่นจริงๆแล้วมีแค่สองรายการเองอ่าแต่เรียกว่าเป็นหนึ่งในดาวเด่นอ่าที่ว่าใครไปแล้วก็ห้ามพลาดเลย
อืม
สำหรับแฟนหนังหรือว่าถ้าไม่ใช่แฟนหนังก็อยากจะให้ไปสัมผัสประสบการณ์เหมือนกัน แล้วก็ โดยภายนอกเนี่ยแค่เราเดินเข้าไปเนี่ยเราก็เห็นธีม Star Wars เราเห็นตัวยาน Millennium Falcon size scale จริง
อ
อ่า
ม
ซึ่งเป็นการลงทุนที่สูงมากอ่าเราเห็น อาร์ ทู ดี ทู นี่อ่าวิ่งไปมา แล้วก็จะมี character นะครับจากดิสนีย์ที่เขาจะใส่เป็น Stormtrooper หรือตัว character ใน Star Wars มาเดินกันไปมาเป็นช่วงๆให้แฟนๆ ได้ถ่ายภาพ แล้วก็นอกจากนี้ยังมี shop อ่า shop ขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหรือว่าจะเป็นดาบ lightsaber หรือว่าเราอยากจะทำอ่าตัว droid นะหุ่นยนต์เหมือน อาร์ ทู ดี ทู เนี่ยเราสามารถ craft handmade สามารถเลือกได้เอง
เราสามารถ custom
อ่า custom
droid ของเราได้เองด้วยโอ้โหนี่ผมว่าไฮไลท์เลยนะเนี่ยทั้งที่เป็นแฟนแต่คิดสองจิตสองใจว่าควรไปไหมแล้วเครื่องเล่นนี่มันมันมันสูงอย่างนี้ไหม
ใช่ใช่สามารถทำได้เองเหมือนกัน อืม อ่ะอันนี้จะมาเล่าให้ฟังเลยว่าที่ดิสนีย์แคลิฟอร์เนียฮะเขาจะแบ่งเป็น park เป็นสองส่วนก็คือดิสนีย์แลนด์พาร์คกับดิสนีย์แอดเวนเจอร์พาร์คอ่า ไอตัว Adventure เนี่ยมันจะมันจะไปมีพวกเหมือน The Adventure Pixar อะไรนี้มันจะเป็นอีกธีมหนึ่งซึ่งของเครื่องเล่นเนี่ยทางโซนฝั่งเนี้ยจะเป็นเครื่องเล่นหวาดเสียวกว่าเป็นเครื่องเล่นสำหรับผู้ใหญ่กว่าเด็กโตกว่าแต่ว่าสำหรับ Disneyland Park เนี่ยของตัวเนี้ยที่ Star Wars Galaxy เอทที่เข้าไปอยู่เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยมันจะเป็นเครื่องเล่นที่ ไม่ได้ตื่นเต้นจนเกินไปเรียกว่า หวาดเสียวเล็กน้อยแล้วก็ไม่ถึงกับหัวใจวายอะไรขนาดนั้นก็มี roller coaster แต่ว่าไม่ถึงกับเป็นรถไฟเหาะตีลังกาให้รู้สึกหวาดเสียวหรือว่าดิ่งสูงอะไรขนาดนั้นใช่
อื
ก็
ม
เด็กๆก็สัมผัสประสบการณ์ได้หรือว่าถ้าคนแบบ
ผู้ใหญ่ใจเสาะ
ผู้ใหญ่ ฮะก็ยังเล่นได้ก็ถือว่ายังสนุกอยู่คือไม่ได้แบบถึงขนาดต้องคัดรัดเข็มขัดแน่นหนาขนาดนั้นอ่าสำหรับใครที่จะไปอยากจะตามรอยเนี่ยของ
อ๋อ
Star Wars ง่ายสุดเนี่ยก็คือการไปดิสนีย์แลนด์อันนี้แหละอ่าเพราะเราจะได้เห็น Millennium Falcon อย่างที่บอกแล้วก็แต่ทีเนี้ยอย่าลืมว่าตั๋ว theme park อ่ะเขาแบ่งเป็นสองโซนเพราะฉะนั้น ดูก่อนแล้วก็เลือกโซนให้ถูกว่าเป็นดิสนีย์แลนด์พาร์คอ่าอย่าไปเลือกอีกโซนหนึ่งเพราะว่าถ้าซื้อตั๋วอีกอันหนึ่งเราเข้าไปหาไม่เจอแน่นอน ตัวแรกเนี่ยที่ได้ลองเล่นก่อนเนี่ยก็คือ Millennium Falcon Smuggler Run อ่า อันเนี้ยเราจะได้สัมผัสประสบการณ์โดยที่เราเป็นคนขับยาน Millennium Falcon
อื ม
อ่าในยานหนึ่งลำเนี่ย จะเล่นกันหกคนอ่าคนที่จะเข้าไปนะจะมีหกคนโดยแต่ละคนเนี่ยจะแบ่งหน้าที่กันโดยหน้าที่เนี่ยจะมีสามแบบสามส่วน ส่วนแรกก็คือ Pilot อ่าก็คือคนขับยานสองคนจะเป็นคนขับยาน คนหนึ่งจะบังคับซ้ายขวาอีกคนหนึ่งจะบังคับขึ้นลงอ่าจะแบ่งหน้าที่กันอย่างนี้ อีกสองคนก็จะเป็น fighter มีหน้าที่คอยยิงอ่า ก็กดยิง แล้วก็ส่วนที่ สาม ก็คือ Engineer เขาก็จะมีปุ่มให้กดคอยซ่อมคอยอะไรเงี้ย คอยเป็น Engineer ทั้ง หก คนก็จะแบ่งเป็น สาม หน้าที่ ทุกคนก็จะเข้าไปนั่ง เราก็จะได้สัมผัสประสบการณ์ของการขับยาน แล้วมันก็จะมีเหมือน simulator อ่า แล้วก็บังคับยาน ตอนแรกที่เข้าไปนั่งบังคับเราก็สงสัยอยู่เหมือนกันว่าแบบเป็นแค่คันโยกแล้วหลอกเราหรือเปล่า แบบถ้าเราโยกซ้ายมันจะไปซ้ายจริงเปล่า
อ
อ่า หรือว่ามัน
ืม
มันก็ไปตามเรื่องราวของมันนั่นแหละ แล้วก็ทำเหมือนแค่ให้เราเออทำม็อกให้เด็ก
คือทำม็อกไว้เหมือนเด็กๆ <laughs> ให้เด็กขับหมุนพวงมาลัยซ้ายขวาอย่างงี้ไม่ไปรถไม่ไปตาม
เออ ใช่ใช่แต่ความเป็นจริงแล้วเราบิดซ้ายมันก็ไปซ้ายบิดขวาไปขวาขึ้นลงก็ได้อืมแล้วก็พอตอนเล่นจบเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราขับยานเป็นยังไงสำหรับคนยิงความแม่นยำเท่าไหร่อ่า
อื ม อ๋อมีไอมีไอ
อ่าก็
แล้วอันนี้มีมีไอ้นี่ไหมไอ้วาร์ปทะลุเข้ารูหนอนเนี่ย
อุโมงค์อย่างที่มีหมดเหมือนอย่างในหนังเลยใช่
โอ้
เริ่มต้นเรื่องมาเขาก็จะมีภารกิจให้เราว่าไปทำอย่างงู้นอย่างนี้มาอ่ามีชูบักก้าโผล่เข้ามาแล้วก็เหมือนโอเคให้เราไปขับยานนะ
แล้วก็อันตัวที่สองนี่เป็นยังไงฮะ
ตัวที่สองชื่อว่า Star Wars Rise of the Resistance อ่าอันเนี้ยเรียกว่าเป็นไฮไลท์เลย ถ้าไปแล้วพลาดไม่ได้เล่นเนี่ยคือว่าพลาดเลยเหมือนไปไม่ถึง เอาอย่างนี้เลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เครื่องเล่นเด่นๆที่ไปลองมาก็อันเนี้ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวไฮไลท์ใน Disney Park เพราะว่าอะไร เพราะว่าสถานที่ในการจัดในการทำธีมในการคิดสร้างสรรค์ create มันออกมาเนี่ยเขาเรียกว่าครบเครื่องมาก
แล้วมันมีไอ้ฉากนี้ด้วยไหมไอ้ jump to hyperspace อะไอ้ที่เราวาร์ปเข้าไปเวลาขับยานของ Millennium
อ่าทั้งสองทั้งสองตอนเนี่ยทั้งยานมิลเลนเนียมกับอันเนี้ยมี jump hyperspace ทั้งคู่เลย
โหนี่คือเป็นไฮไลท์ของ
ใช่ เพราะใครๆก็เหมือนแบบเหมือนเราขับยานเลยเนอะมันโอ้โหถ้าเราขับจริงๆเราได้ feeling นั้นเนี่ยมันเรียกว่าใช่เลยล่ะกลับมาที่ตัวเครื่องเล่นที่เรียกว่า Star Wars Rise of the Resistance ก่อนเวลาเราเข้าไปเล่นเนี่ยเขาค่อยๆพาเราเข้าสู่เรื่องราวอ่าเขาจะมีเนื้อเรื่องเรื่องราวอันนี้ไม่ spoil แล้วกันแต่ว่าเขาจะพาเราเข้าไปปูเรื่องราวก่อนว่าจะไปเจอตัวละครใน Star Wars อ่าอ่าแอบ spoil นิดนึงก็ได้มีเลโผล่เข้ามาอะไรอย่างนี้หรือว่าตัวละครนู้นเข้ามา
อื ม คือจะบอกว่าเนื้อหาของเครื่องเล่นเนี่ยมันมาถึงภาคเจ็ดแปดเก้าด้วยถูกไหมครับ
ตัวละครอยู่ในนั้นแต่ว่าเรื่องเนื้อหาของเรื่องราวเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอ่าในไม่ได้เข้าไปอยู่ใน Star Wars นะแต่แค่มันดึงกิมมิคดึงตัวละครเข้ามาเหมือนเราเข้าไปทำภารกิจ
อื
นั้นๆอ่าเข้ามาเฉยๆประมาณนี้แล้วก็เหมือนคล้ายๆเราเป็นลูกเรือหรือเป็นอะไรเงี้ยเราก็โดนโดนจับตัวไปอ่าทีนี้ความเจ๋งเนี่ยคือเขาสร้าง
ม
ห้องโถงทั้งโถงอ่ะถ้าเราดู Star Wars กันมา แล้วเปิดเข้าไปเนี่ย เห็น Stormtrooper ยืนเรียงรายแล้วข้างหลังมันเหมือนเป็นภาพสามมิติ ที่เราเห็นเหมือนเป็น Space Galaxy จริงๆอ่ะซึ่งมันให้ความอลังการ สูงมากคือเหมือนเราไปอยู่เหมือนใน film set อ่ะของอันนั้นอ่ะ คือเราโดนจับใช่ไหม
อ่าเราโดนจับ
อ่า เราโดนจับเสร็จแล้วก็จะมี Resistance อ่าพวกฝ่ายพระเอกเข้ามาช่วย เราก็จะขึ้นไอ้ตัวรถคันเล็กๆเราก็จะมีดรอยอยู่ข้างหน้าเนี่ยนะแล้วเราก็นั่งรถคันเนี้ยเราก็เข้าไปนั่งแล้วรถคันเนี้ยมันก็จะพาเราเหมือนพยายามหาทางออกซึ่งระหว่างนั้นเรื่องราวอ่ะเราก็เหมือนไปอยู่ในธีมหนัง location หนังเลยเราก็เจอ Stormtrooper คอยไล่ล่าแล้วก็เราก็จะเจอหุ่นยนต์ตามในเรื่องหนัง ฉากทั้งหลายเนี่ยก็จะอยู่ในนั้น แล้วเขาก็ใช้เทคนิคพิเศษทั้งหลายอย่างอย่างที่บอกมันเป็นทั้ง simulator มันเราดูทั้งภาพ สาม ดี มันให้ทั้งเสียง ให้ทั้งเรื่องราวเพราะว่า staff เจ้าหน้าที่ พนักเอ่อของดิสนีย์อ่ะเขาก็แต่งตัวเขาก็กึ่งกึ่ง role play นิดนึงอ่าคือไม่ได้ว่าเหมือนแบบเฮ้ยเรียกให้เราเข้าไปนั่งในเครื่องเล่นแล้วก็ปล่อยเครื่องเล่นออกไปเหมือนมีการสวมบทบาทเล็กๆแล้วเขาก็บิวอ่าอารมณ์ให้เรา enjoy ไปกับเรื่องราวด้วยเช่นกัน
อืม ไอ้พูดถึงการแต่งตัวเนี่ย เอาจริงๆวันเนี้ยพี่ก็มี นำเสนอเหมือนกันว่า นอกจากเครื่องเล่นสองตัวที่หมวกพูดถึงแล้ว Star Wars ของ Disney นะครับ ออก สิ่งใหม่เข้ามา อันเนี้ยตื่นตาตื่นใจแฟน Star Wars มาก เขาเรียกว่า Galactic Star Cruiser Hotel ก็คือเป็นโรงแรมที่
อ่ะฮะ
ให้แขกเนี่ย ผู้พักเข้าไปอินกับบทบาทหรือเนื้อเรื่องของ Star Wars ได้มากขึ้น ก็คือเราเป็นแขก แล้วประหนึ่งว่าเรากำลังเข้าไปสวมบทบาทกับโลกของ Star Wars จริงๆโรงแรมที่ว่าเนี่ย
อือฮึ
เอาจริงพี่ยังไม่ได้ไปพักหรอกนะ เก็บตังค์ <laughs> เพราะว่ารู้สึกว่า ค่าตั๋วเนี่ย หรือค่าสถานค่าห้องพักเนี่ย
ห้องพัก
เอ่อเขาเขาจัดเป็นเป็นทริปนะ ประมาณ หกพัน เหรียญ
หกพันเหรียญ
หกพันเหรียญ หกพัน เหรียญก็คือ
ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ เกือบสองแสนอ่าถ้าตอนนี้ก็เกือบสองแสน
อ่าเกือบสองแสนนะ อ่าก็ดูค่าเหรียญนะ ปัจจุบัน แล้วก็
สำหรับกี่คืนครับ
เขาจะให้เราพักสองคืน
ตัว
สามวัน
อ่าฮะ
อ่า แต่พอเราเข้าไปเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่าพิกัดนี่คืออยู่ดิสนีย์ฟลอริดา
อ๋อก็คือเป็นของดิสนีย์สร้างมันขึ้นมา
เป็นเป็นของดิสนีย์สร้างขึ้นมา แล้วก็ถ้าเราเข้าไปพักปุ๊บ เขาก็จะให้เราไปเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวก่อน
อ่า
อ่า แนะนำเรา คืออันเนี้ยเขาจะจำลอง จำลองเกี่ยวกับ มันเป็นเหมือน airline นี่แหละ แต่เป็น airline ในของ
อ่า
Space Airline นะ คือในโลกของ Star Wars เนี่ยเขาจะมีสายการบินแล้วกัน สายการบินที่เรียกว่า Chandrila อ่า Chandrila Starline
อืม
แล้วไอตัว cruiser อันเนี้ยมันเป็นยานอวกาศ เป็นพวกยานลำเลียงจะพาเราตั้งแต่อ่า Core World ไปจนถึง Outer Rim
อืม
แล้วก็ไปถึงพิกัดอื่นๆแล้วก็ผู้ที่เข้าไปเนี่ยข้อดีนะ
อืม
คือหมวกเวลาหมวกเข้าไป หมวกต้องเลือกบทบาทด้วย
อืม
ว่าหมวกจะอยู่ฝั่ง First Order ก็คือปฏิบัติตามกฎของ First Order
อืม
หรือจะอยู่ฝั่งกลุ่มต่อต้าน
อืม
แต่อันเนี้ยก็คือเขาจะให้เราปิดเป็นความลับเอาไว้ แล้วเดี๋ยวจะมีการเฉลยหรือจะมีอะไรกัน
อ่า อืม
หรือจะอยู่ฝั่งชิวๆนั่ง
ฝั่งชิวๆคืออะไรฮะ
นั่งจิบนั่งจิบเครื่องดื่มที่เล้า แต่ต้องบอกว่ามันไม่ใช่
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันเพราะว่าอ่าเพราะว่า
ไม่บังคับ ไม่บังคับให้เล่น
บางทีอาจจะมีผู้สูงอายุอ่าที่พาหลานไปแล้วหลานอยากเล่น
อ่า อ่า
เพราะว่า เวลาเราเข้าไปเนี่ยเขาก็ให้เรา เข้าไปเรียนรู้อย่างเช่นการฝึกดาบ lightsaber อ่า
อ่า
ฝึกดาบ lightsaber หรือเข้าไปที่ bridge control
อืม
เราสามารถเรียนรู้การควบคุมอย่างเช่น เพราะว่าอย่างบอกอย่างที่บอกว่าเรานั่งเนี่ยอยู่อยู่บนยานขนส่งเนี่ยยาน
อืม
เดินทางโดยสารนี่แหละแต่คราวนี้มันอาจจะมี
อืม
แขกไม่ได้คาดฝันมาเยือนเราก็ต้องเรียนรู้การต่อต้านควบคุม การยิงยานอ่า
อ่า
การยิงแบบผู้บุกรุก
อ่า
ก็คือเขาจะจำลองแล้วมีคนสอนให้เรา รวมถึงมันจะมีอีเวนต์อีเวนต์จริงๆเลย พี่คิดว่าอีเวนต์หนึ่งเนี่ยน่าจะเหมือนกับ attraction ที่หมวกบอก เพราะว่ามันมี Millennium Falcon Smuggler Run ด้วย
อันอืม
ก็บางจุดก็เหมือนจะให้เราลงจากยานแล้วก็ไปท่องเที่ยวสู่ดาวที่เขาเรียกว่า
อืม
บาทู
อืม
อ่าแล้วก็อย่างที่บอกว่าไอการสวมวิญญาณของการ Star Wars เนี่ย เราได้ใส่ชุด อะไรเสมือนจริงมาก แล้วย้อนกลับมานิดนึงสำหรับคุณตาคุณยายหรือกระทั่งเราเองถ้าไปแล้วเราแบบโอ้ไม่ไหวกับการสวมบทบาท เขาก็มีเล้า ที่จัดองค์ประกอบทุกองค์ประกอบทุกอย่างเนี่ย เหมือนกับไปอยู่ในฉากของ Star Wars จริงๆอ่าพร้อมเครื่องดื่มที่ทำ
อื ม
Exclusive สำหรับ Star Wars ของ Disney เท่านั้น
นอกจากนี้มาทางเรื่องของอาหารอ่าแน่นอนว่าใน Star Wars Galaxy Edge เองเนี่ยเออนอกจากช็อปที่ขายของที่ระลึกก็จะมีพวกอาหาร เขาก็จะมีเป็นอาหารที่ทำออกมาในธีม Star Wars แต่รสชาติก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ หรือว่ามีเครื่องดื่มน้ำอ่าเป็นน้ำปั่นน้ำสีฟ้าๆ Blue Milk อ่าอะไรเงี้ย
อืมมีมีอาหารของของลุงเบนไหม
มาให้ลอง ลุงเบน
ดูโอบิวันที่มันใส่ลงไปแล้วคนคนฟูขึ้นมาเนี่ย อันนี้อยากลองมากส่วนตัวเลย
ยังยังไม่ถึงขั้นนั้นอ่า
อ๋อโอเค
ใช่ก็มีเครื่องดื่มที่ให้ลองแต่คนส่วนใหญ่ก็จะไปออกันหน้าร้านแล้วก็พยายามถามคนที่ซื้อว่ารสชาติเป็นไง
ก็ถ้าเป็นคนไทยก็เอาไอ้พวกน้ำปลาร้าเอาไปปรุง
อ่า
น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ยืนยืนยืนทุกยืนทุกอาหาร
เยอะ อ่าแต่อันนี้มันก็เป็นเหมือนสมูทตี้ถ้าเป็นเครื่องดื่มอะไรเงี้ยรสชาติก็ออกเปรี้ยวๆ
อื ม ก็น่าจะถูกใจกับเด็กกันแหละ
ก็ อืม อ่าอ่าอ่าก็สำหรับภาพยนตร์ก็ถ้าใครยังมีโอกาสที่จะได้ดูเนาะอ่า Andor ลองไปติดตามกันได้ ออกวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานะครับ แล้วก็ อ่าสำหรับ ที่ท่องเที่ยวอ่าดิสนีย์แลนด์ถ้าใครสนใจก็ ลองไปได้เหมือนกัน ค่าตั๋วของการเข้าดิสนีย์พาร์ค อยู่ที่ประมาณ อ่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบ เหรียญนะ แล้วแต่ช่วงระยะเวลาของวัน ว่าเป็นวันปกติหรือวันหยุดนักขัตฤกษ์อะไรเงี้ย ราคามัน price มันก็จะ บวกลบไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็อย่างที่ว่าถ้าไม่ได้มีเงินเยอะถึง สามพัน เหรียญ หกพัน เหรียญ ก็ หกสิบ เหรียญ เจ็ดสิบ เหรียญ ก็อาจจะสา- สามารถทำให้เราได้ประสบการณ์สัมผัสบรรยากาศใหม่ๆที่เกี่ยวกับบรรยากาศของ Star Wars เพราะฉะนั้นในตอนนี้เราก็จะขอ จากลากันไปก่อนสำหรับตอนหน้า เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่าเรามีแพลนว่าจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ผีผี
เรื่องผี อ่า โอเค
<laughs> ชอบชอบส่วนตัวคือเอาจริงๆเล็ง location มาหลายที่แหละ เอาตรงๆนะดูหนังบางทีอินโหบางเรื่องเขาไปถ่ายสถานที่จริง เลยหาเลยแล้วแบบโอ้ถ้าไปเลยอยากไปเที่ยว
อ่ะ สำหรับใครที่ติดตามก็รอติดตามสัปดาห์หน้านะครับ สำหรับเรื่องผีมาแน่ๆ พอพูดกันตั้งแต่ อี พี แรกแล้ว
ก็ อย่าลืมฝาก subscribe กันด้วยแล้วก็ถ้าใครมีสถานที่ท่องเที่ยว location ที่เกี่ยวกับในหนังเนี่ยแนะนำก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับ
โอเค งั้นวันนี้เราสองคนขอลากันไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ